ครับสำหรับที่นี้ก็พามาดูปืนนะครับ
ชุ ม ชุม
ประกอบเสร็จแล้วนะครับ
เฮ้ยชุม ความเครียดเอาเฮ้ย
อันนี้ก็
นี่มายอมสัตว์เองเจ้าสิ
<coughs> นี่ก็ รางเลนนะครับ สวยงาม โอ้ แม่ทำขนมอีกแล้ว ทำแต่ขนมเลยพร้อมหมดแล้ว ตอนนี้ผมมัดเองเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยลองยิงดูแล้วครับเมื่อวาน อยากจะลองให้ดูอีกนะครับ แป๊บนะ
ต้มมัดข้าวต้มมัด
ประกอบเสร็จเรียบร้อย ผมไม่แน่ใจว่าสายเขาใส่ข้างในหรือข้างในรางหรือข้างนอกรางครับ ผมยังไม่มั่นใจอยู่ผมงงครับ ไม่รู้ว่าเขาใส่ยังไง ใครที่รู้ก็บอกผมด้วยนะครับว่า เขาใส่ยังไงครับ ใส่ข้างใน ตรงนี้สอดจากตรงนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ ลูกดอกมีอันเดียวครับเดี๋ยวไปหาซื้ออีก ลูกดอก ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้ ยิงออกครับ ไปเลยครับ ปลดเซฟกันครับ เดี๋ยวยัดก่อน นี่ครับอยู่แล้ว ล็อก ง้างไว้ครับ นี่ ทำไมตัวนี้มันหลวมครับทุกคน
พี่อ้อยลูกเจ้าเอ็นตี
<coughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะไป หาปลาจริงดูครับว่าจะได้ไหม <laughs> เอาของใหม่ไปลอง โอ้เสียงอะไรเต นกกระปูทะเลาะกัน
อีกก็ต้องดำเจ้าไฟอันนี้
ประกอบเสร็จเรียบร้อย พร้อมยิง สวัสดีครับ มาจนจะกลับแล้ว <laughs> รางสวยมากครับ ตรงดิ่งเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ดูครับ ตรงไหม ตรงดิ่งเลย
អាឈូមកយកប្រសិតឯងទៅនេះសិតគេធ្វើឲ្យស៊ីឲ្យឡើងចៃចុះទៀតគេធ្វើឆ្អិនហើយមកយក
เดี๋ยวจะลองให้ดูครับ แป๊บนึง ชอบนะ เพลิงបាញ់ត្រី ปืนยิงปลา
เนี่ย ติงมันเป็นไง นะ
ใครจะมาตอนนี้ จับเยอะเลย แต่มานั่งลองไว้กินเลย
បាញ់ទៅណា
បាញ់ยางรถบ้อง ไปยิงยางรถให้ดู
ឃើញហ៎ អេមអុយ ไปមកថៃអុយនោះ
เดซีมนี่
បាញ់យ៉ាស៊ីហ្មង ហ៎ អូ ลองปืนครับ ลองปืน
นี่ครับ
ลองดูปืนใหม่
เอา ยิง
ช่วยปลดเซฟ
นุ่ม
ลืมปลดเซฟ ปลดเซฟก่อน
เอา ยิง โดนไหมนะ น่ะ
โดน
นะ
โดนใบไม้ใช่ไหม
อ๋อ เชือกบ่ โอ้ ยังยับ
นี่ครับ มีปลายิงไหมที่สระ
อุ้ย พอเต้ เจ๊แจง
เป็นหัวพอ หาเนาะ
นะ อืม อ่ะ
มันใหญ่น่ะได้ค่ะ
ใหญ่เอ้ย เดี๋ยวเรียกมันกันหน่อยนะ
สวยไหม อันนี้มันเป็นรางเลด
คือสนม
รางเลดคือมันจะตรงไงเวลายิงอะตรง
อืม
นี่อาจูจะดูดะจานเออ
ลูกอ่อนเนาะใช่
เดิมโอ้ยบางทานได้ไหมต้นอะไร
เป็น ต้นย่างมั้ง ต้นซักเกซัก
ซักเนาะ
อืม ซัก
นี่
ไม้สัก
อันทุกเตอ
พอตาโยปได้ให้โยก็โยเต้า กันตาไปในน้องกระปุกนะกระปุกใน
เรียกตัวดังที่นะบ้านเพอ
เดินเตรียมเอ็มแล้วเดินเตรียม
เดี๋ยวจะไปลองยิงอยู่ที่บ้านพี่ชายนะ บ้านพี่ชายมีปลา เอาของไปหมดเลยบ่ บุหรี่อะ ฮะ ยะรู้เสพเถอะ เอาของไปครบเลย
โอ้ ก็มีแต่ กระเป๋า
มะพร้าวมะเพลิง
โนทำไมไม่ยกใส่
ไว้ดีๆแล้วโดนปืนหัก
มาแบบไปยกมะพร้าว
ยกไม่ไหวหมดแขน
เฮ้ย เอามะพร้าว รู้แล้ว เอามะพร้าว
ไปด้วยบ่
ไปด้วยบอก
ครับสำหรับทีมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเจอกันใหม่ทีมหน้าครับสวัสดีครับ